มามาหมูปิ้งไหมคะสิบบาทเลยจ้า มาเลยมาเลย
แม่ค้า แม่ค้าอารมณ์ดีครับ
อร่อยอร่อย
แม่ค้าอารมณ์ดีที่สุดในย่านนี้
รับมารับมา
พี่เกมหมูสี่ไม้ครับ
น้องนี่หมูสี่ไม้ลูก จัดไปอย่าให้เสีย
แม่ค้าหมูปิ้งนะครับที่อารมณ์ดีที่สุดครับ
หมูปิ้งไหมจ้าสิบบาทเลยจ้า จัดไป
หมูปิ้งอร่อยด้วยแล้วก็อารมณ์ดีนะครับ
ฮะ มาละสิบบาทค่ะ จัดไปอย่าให้เสียเพื่อน โอเค หมูปิ้งไหมจ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วแฟนคลับแม่ค้าหมูปิ้งมาแล้ว มา หมูปิ้งไหมคะสิบบาทเลยค่ะ อ่ะมอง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 เมื่อกี้เมื่อกลางวันนี่นะมีน้องคนหนึ่งตัวเท่านี้แหละไม่ยอมไปจากไหนเลยอยู่หน้าร้านอย่างเดียว เต้นกับแม่ค้า
<laughs>
ยายยายให้ให้กลับบ้านก็ไม่ยอมกลับ มา หมูปิ้งไหมคะสิบบาทเลยจ้า จุ่มรับหมูปิ้งไหมคะ สักไม้หน่อย บอกว่ามันที่สุด
หมูปิ้ง หมูปิ้งอารมณ์ดี
เยอะเยอะเยอะ มันค่ะ มันไปหมด
โอเคครับขอบคุณครับ อีซอมซื้ออะไรครับ
ซื้อข้าวครับ
กินเองเลยอะไร
ไม่ใช่ลูกพี่สั่งเฉย
อ๋อ กินอะไรครับ
กินปลาโดกครับ
อ๋อครับ
ปลาเพชรปลาโดก
อาหารตามสั่งนะครับร้านนี้ มีทุกอย่างครับขอให้สั่ง เจ๊พัด ข้าวแกงครับ มีทุกอย่างครับขอให้สั่งครับร้านนี้เจ๊พัดข้าวแกงนะครับพิกัด หน้าโลตัสครับ แบตเตอรี่แลนด์ ใกล้ๆเรานี้ก็มี มาล่าครับ เผ็ด มีมาล่านะครับใกล้ๆกัน ครับมาได้ครับ มาช้าหมดก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ไป หาพวกพี่อ้วนกัน ครับ มาเที่ยวต่อซุ้มแก้วเจริญนะครับ
อ่า เจริญ
มี
บอกว่าที่แม่
ผู้บริหารมี ที่รู้จักกันเลยครับ แล้วก็ ลูกเขยของพี่มนต์ครับ
มีออกมาอาทิตย์เนี่ย
นะครับ
มีไอ้เขียวอะตัวหนึ่ง
น้องโก้ครับ ครับ มีออกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
เขียวอะนะ
อ๋อ
นี่เลยหนึ่ง
ประมาณสองร้อยเจ็ดใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ โอ้โหดุครับ <laughs> โอ้โห สีสันน่าเล่นครับ แดงแป๊ด เออ
ตียังสามยกพอ
ครับใครมีใหม่ๆก็มานะครับ หน้าบางๆ เจอกันหน่อย วัดความคมกันครับ
ไปไหนบ้านตะอ้วน
ว่าว่าจะไป นี่ก็ พี่มนต์ป่ามนเราครับ นี่ไงล่ะ
เดี๋ยวไปไก่ข้างนอกมาโก้ปิดให้พ่อน่ะ
<laughs> โอ้
ปิดก็ปิดได้ตะข่ายข้างนอกก็หมากินนี่เอ้เติร์ดเลย
โอเคครับน้องโก้ครับ แค่นี้นะครับ
อาทิตย์นี้มีวะล่ะ
ผมไม่มี
ตะอ้วนมีอะ
มีตัวหนึ่ง
กิโลอะ